สวัสดีค่ะ วันนี้หมอภาขอมาคุยในเรื่องของไวรัสโควิด -19 นะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าหมอภาไวรัสอ่ะเกิดจากเวรกรรมหรือเปล่านะข้อที่1และข้อที่2ก็บอกว่า แล้วเราจะช่วยเหลือ ชาวไทยและชาวโลกได้อย่างไรนะหมอภาเขาตอบข้อ1ก่อนว่า ถามว่าเป็นเวรกรรมไหมคือใช่แน่นอนค่ะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่มีผลณปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ นั่นคือในเรื่องของเวรกรรมฉะนั้นเวรกรรมคือมีแน่นอนนะในโลกใบนี้นะคะแล้วข้อที่2ก็คือเราจะช่วยเหลือชาวไทยและชาวโลกยังไงก่อนอื่นหมอภาขอเป็นตัวแทนในเรื่องของการสร้างนะให้จิตและจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งก่อนเพื่อให้ เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งนะค่ะ เหมือนกับที่หมอภาเคยนำเสนอในคลิป ก่อนหน้านั้นมาในเรื่องของ เรา ชีวิตของเราน่าอัศจรรย์นี่คือเป็นการป้องกัน และ ให้ สิ่งที่ไม่ดีไม่สามารถที่จะ แทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเราได้นะค่ะ ฉะนั้นหมอภาก็จะขอนำเสนอในหัวข้อ3ข้อหลักๆนะคะก็อันที่1ก็คือ เราต้องฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งนะ เมื่อจิตของเราเข้มแข็งสิ่งที่ไม่ดีมากระทบมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ก็เหมือนกันค่ะเมื่อจิตของเรานะ คือณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผู้คนจะ ตื่นตระหนักและคือหวาดกลัวนะในเรื่องของไวรัสโควิด -19 เนี่ยคือมากเพราะฉะนั้นหมอภาก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเหมือนมี ลองแบบ สงบลงมานิดนึงแล้วก็เพิ่มให้สติให้มีมากขึ้น เหมือนกับว่าเรา รู้สึกเหมือนหวาดกลัวสิ่งใดใช่ไหมค่ะเราก็มักจะแบบทำให้เราต้องไปพบเจอสิ่งนั้นเหมือนว่าภูมิต้านทานของเราอ่อนแอเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บหรือว่า เชื้อของไวรัสมันก็สามารถแทรกซึมเข้ามาหาตัวเราได้ไวมากขึ้นและนะท่านนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะค่ะข้อที่2เมื่อเรารู้ว่าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงได้ไงนี่ก็มาต่อข้อที่2คือเราจะต้องสร้างรูปแบบนะคะเพราะอะไรถึงต้องสร้างรูปแบบ ในเมื่อไวรัสมันอาจจะอยู่กับเราแค่ ไม่นานก็ไปแต่ ไวรัสโควิด จะจบสิ้นเข้าจนถึงปีหน้าเลยนะคือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี64เลย คือช่วงเนี้ยมันก็จะคือฟุ้งกระจายไปทั่วใช่ไหมแล้วก็จะจบสิ้นจริงๆมันถือว่ามันยังยาวนานเกือบ อีกหลายเดือนเลยใช่ไหมฉะนั้นเราต้องสร้างรูปแบบตัวตนของเรา นะ ที่หมอภาได้นำเสนอว่าเราต้องสร้างว่าชีวิตของเราน่าอัศจรรย์คืออย่างไรอันที่หนึ่งที่หมอภาได้นำเสนอว่าต่อเทพเราต้องเข้าใจในเรื่องของเทพเทวดาฟ้าดินต่างๆที่เรา เคารพนับถือและประเทศไทยเป็นเมืองสยามใช่ไหมก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่แล้วที่จะช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับตัวของเราเนี่ยเราได้ฝึก พลังจิตและจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ นำเสนอ สื่อถึงเทพต่างๆให้ คุ้มครองและตัวเราก็เหมือนเป็น เกราะคุ้มครองได้อีกเช่นกันค่ะนี่คือสิ่งที่หมอภาจะให้นำเสนอนะเป็นรูปแบบในเรื่องของการสื่อกับเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆต้องไปดูคลิปที่หมอภานำเสนอนะคะค่ะและอันที่สองก็คือ ต้องสื่อในเรื่องของอะไรคะ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เราต้องคิด แม้แต่ ไวรัสโควิด-19 เราจะต้อง มีความหวาดระแวงมีความหวาดกลัว มีตื่นตระหนักกับเขามากมายฉะนั้นเราต้องกลับมาและเข้าสู่สภาวะจิตที่มั่นคงนะค่ะถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้สึกในเรื่องของ ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นทำให้ สภาวะจิตของเราอ่อนแอ สิ่งต่างๆเหล่านี้โรคภัยไข้เจ็บหรือไวรัสเนี่ยคือสามารถที่จะ เมื่อเราไปปะทะอย่างเงี้ยสามารถที่จะแทรกซึมเข้ากับตัวเราได้ง่ายนะถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันไม่ดีมันอาจ ปัดเป่าแล้วก็ กระเด็นจากเราไปนะคะนี่คือที่หมอภาอยากนำเสนอนะคะข้อ3ข้อนี้คือมันเป็นความเชื่อนะคะหมอภาเองก็คิดว่าหมอภาจะทำอย่างไรที่จะ ช่วยเหลือ นะก็คือเหมือนกับว่าใช้คำพูดของว่าช่วยเหลือให้แบบเหมือน คนไทยหรือว่าอาจจะเป็น ชาวโลกนะได้เข้าใจว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่หมอภาได้เห็นในตามแบบที่หมอภาได้ เหมือนหมอภา ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจะช่วยยังไงหมอภาได้เห็นภาพสิ่งนี้ขึ้นมานะคะค่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าหยกนะ หยกหินที่ทำเป็นเหมือนวงกลมเป็นเหมือนวงเป็นแหวนขนาดคือวงเล็กๆ3วงซ้อนกันนะคะอันนี้คือหมอภาเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าเป็นหยก เป็นหยกเป็นวงกลม3วงซ้อนกันแล้วก็ใช้ด้ายสีแดงเนี่ย ผูกติดเชื่อม หยกแต่ละอันเข้าด้วยกันนะแล้วเราอาจจะใช้ ก่อนอื่นนะเมื่อคนไหนที่ว่ามีอยู่แล้วก็ใช้ของที่มีอยู่ถ้าไม่มีก็ลองแบบ ไปหาดูอันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อนะคะหมอภาเพียงแต่ว่าอยากมานำเสนอเท่านั้นเองค่ะค่ะ เมื่อเรามีอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมเราก็ ยกขึ้นมาและตั้งจิตอธิษฐานนะคะเพราะว่าเราสามารถสื่อจากเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลนะหมายถึงว่าดลบันดาลให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจาก ชีวิตของเรานะค่ะมันจะเป็นเหมือนเกราะคุ้มครองเหมือนกับเขาบอกว่ากำแพงแก้ว7ชั้นใช่ไหม เนี่ยคือที่บทสวดในเรื่องของ การปัดเป่าสิ่งที่ดีรอบจักรวาลคือสิ่งนี้จะช่วยได้จะปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะเข้าหาตัวเรานะค่ะเราก็ต้องจิตอธิษฐานนะก็ใช้มือสองมือของเราเนี่ยให้สัมผัสกับสิ่งนี้และก็ตั้งนะโมสามจบก่อนและตั้งจิตอธิษฐานนะคะค่ะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเคารพและถือแล้วและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ดูแลนะ ประเทศไทยคือเมืองสยามของเรานะคะค่ะคือสิ่งนี้ล่ะที่หมอภานำเสนอแล้วเราอาจจะมาผูกกับตัวเองหรืออาจจะผูกกับแขนก็ได้ค่ะมันก็จะเป็นเหมือน เมื่อเราเนี่ยสิ่งนี้พอพูดถึงก็หมอภาก็จะ ขน stand up เลยเห็นไหมคะแสดงว่าสิ่งที่ ท่านให้มานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาก็เพื่อต้องการที่จะช่วยเหลือ คนไทยและชาวโลกจริงๆค่ะค่ะและขอถ้าคนไหนที่ต้องการจริงก็ต้องขอให้เชื่อและศรัทธาจริงๆแล้วมันจะเกิดผลจากจิตใจของคุณอย่างมากมายเลยค่ะอย่างน้อยมันก็เป็นการเตือนสติของคุณนะคะว่าคุณ จะออกจากบ้านแล้วนะคุณต้องทำอะไรบ้างนะคือชีวิตในแต่ละวันคุณต้องได้ออกรูปแบบไว้แล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นการเตือนสติให้กับเราอีกครั้งนะเมื่อเราเห็นสิ่งนี้ใช่อยู่บนร่างกายของเรานะค่ะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งที่หมอภาอยากจะ แนะนำก็คือ เหมือนกับว่าเมื่อเราออกจาก บ้านเรารู้วิธีการที่เราจะต้องทำอะไรนะ ติดแม็กแล้วก็ อะไรนะ ล้างมือบ่อยๆนะแล้วเมื่อเวลาคุณอาบน้ำอ่ะหมอภาได้ไปอ่านเจอข้อมูลที่ถือว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะเมื่อเราไปอาบน้ำเราอาจจะ เอาน้ำดื่มนะ กลัวคอนิดหน่อยเงี้ยก็ทำสมมติดื่มน้ำขึ้นมาก็ มันจะได้ล้างสิ่งสกปรกโดยการใช้เกลือของเราเนี่ยค่ะ ผสมลงไปในน้ำนิดนึง แล้วก็บ้วนทิ้งนะหลังก่อนเวลาเราอาบน้ำนะก่อนนอนเนี่ยตอนเย็นนะทำเฉพาะตอนเย็นก็ได้ค่ะหรือใครขยันจะทำตอนเช้าก็ได้นะคือเป็นสิ่งที่ดีเหมือนว่าเราได้ชำระร่างกายเราทุกส่วนได้ออกไปนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ขุดลิ้นนะ คือ บางครั้งอย่างตอนเช้าเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมาใช่ไหม มันอาจจะมีเมือกอะไรต่างๆอยู่ ปลายลิ้นของเราในลิ้นเงี้ย เราอาจ จะใช้เหมือนช้อนกาแฟเล็กๆเนี่ยค่ะ ขูดเบาๆนะ มันจะมีเมือกขาวๆตรงนั้น บางครั้งมันก็คือขับออกมาแล้วก็เอามันทิ้งซะมันก็ช่วยอีกได้ระดับหนึ่งมันจะได้ไม่สะสมอะไรอยู่ในปากของเรามากมายนะคะค่ะอันนี้คือเป็นข้อมูลที่หมอภาอยากนำมาเสนอนะคะค่ะ และแต่ความเชื่อนะคะถ้าใครสนใจก็ลองทำดูค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอภาค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆและบอกต่อ ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์และมีคุณค่านะคะค่ะ ส่งต่อให้กับ คนไทยด้วยกันและก็ ชาวโลกได้รับรู้นะ แล้วคุณจะปลอดภัยจาก โควิด-19 นะคะ ด้วยภูมิต้านทานของเรา ด้วยจิตและจิตวิญญาณของเราที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง และเราจะมา สวดมนต์หรือใครที่พร้อมที่จะสวดมนต์นะ ก็คือสามารถสวดได้ทุกวันนะบัดนี้นะคะค่ะ ให้กับ เพิ่มมันจะเป็นการพลัง เพราะว่าในจิตของเรา มีพลังแล้ว เมื่อเราส่งต่อ ก็จะเป็นพลังอีกแรงหนึ่งที่จะทำให้ ทุกอย่างสงบได้อย่างรวดเร็วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ และพบกันใหม่จากใจนะคะ